กลับด้วยสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ในเกมก้านกล้วยอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกมเกมก้านกล้วยกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะจะอยู่ปิ๊งด้านขวามือเลยทุกคน เดี๋ยวผมเปิดเสียงยังวะโอเค เปิดเสียงแล้วโอเคปิ้งมาแล้วนะครับ โอเคไปเสียเวลาไม่ต้องรอช้ากดเลย แล้วก็จะเจอนกนะครับ โอเคพวกเราก็โดดมาตรงนี้ ชึบชึบชึบแล้วก็ก้านกล้วยแล้วพวกเราเจอ
ไอ้หนูนี่เอาแต่เล่น มันไม่ได้สนใจเจ้าเลยสินะ
โอเค ไม่ได้สนใจเจ้าเลยสินะ แล้วก็พวกเราก็จะเจอก้านกล้วยตอนโตด้วยนะครับ อย่างแรก เห็นเจ้าสีน้ำนั้นใช่ไหมครับ เย้ อย่างแรก อย่างแรกให้ อย่างแรกให้กดตรงนี้เลยครับ ผมวงกลมให้แล้ว ชึบต้องหลบนะครับ ต้องหลบให้ได้ นี่ไม่งั้นก็จะตายแบบนี้นะครับ ผมต้องเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ ผมเริ่มใหม่เหรอ ชึบ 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 กระโดดมาก่อนนะครับ ไม่ต้องฟัง เอ๊ะ
ไอ้หนูนี่เอาแต่เล่น มันไม่ได้สนใจเจ้าเลยสินะ
ผมห้ามตายเด็ดขาด เอ๊ะ ขออนุญาตด้วยนะคะ โอเคมาแล้ว ชึบ พวกเราต้องหลบนะครับ เอ๊ะ เอ้ย อะไรเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร อันนี้มัน อันนี้ อันนี้จะยากหน่อยครับ ใครที่ไม่แย่ ใครที่ไม่ได้ก็ขออนุญาตนะ ชึบ โอเค มาแล้วนะครับ
เจ้าหลับไปนานมากเลยนะรู้ไหม ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่ตื่นซะแล้ว
แล้วก็กดตรงแม่ของก้านกล้วย ก้านกล้วยหรือป้าก้านกล้วยวะเนี่ย น่าจะแม่ก้านกล้วย ชึบได้แล้วนะครับ ก้านกล้วย ชึบ ก้านกล้วยตอนเด็ก ชึบ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับ
แถวนี้อันตรายมากเลย
ชึบ
ใครกันมาทำกับดักไว้
โอ้โห ผมตาย รอแป๊บ
เลย ใครกันมาทำกับดักไว้
เฮ้ยเจ้าอืดโอเค ผมผ่านมาได้แล้ว แช่ ผมต้องระวังระระวังด้วยครับ ชึบอย่างแรก ต้องมา พวกเราต้องระวังด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ตื่นมา ตอนนี้ผมตื่นมา โอ้โห สอง สอง เฮ้ย จำไม่ได้แล้ว โอเค ผมต้องระวังไอ้เจ้านู่นด้วยนะครับ แล้วก็ โอ๊ยโอ๊ยระวังด้วยระวัง แล้วก็จะเจอเสียงนี้นะครับ ผมต้องหนี ขอให้วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เร็ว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  ชึบ กระโดดมาได้แล้ว แล้วก็มืดมาก ไม่รู้ว่าผมจะเจอผีไหม สงสัยอาจจะเจอนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพ่อของก้านกล้วย เออ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ตอนนี้ โอเคนะครับ ผู้นำชอบเสียงดังใส่ผมมาก โอเค ตื่นเช้าแล้ว แล้วพวกเราก็จะเจอลิงกับก้านกล้วยด้วย ก้านกล้วยกับลิง ต้องระวังกล้วยด้วยนะครับ ชึบ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ ก้านกล้วยชอบกินกล้วย แล้วต้องเอามาสี่อันหรือว่าสามอันก็ไม่รู้อยู่ตรงต้นนี้เลย งั้นก็เอาสามอัน หนึ่ง สอง สาม โอเค ชึบ เอาไปให้ก้านกล้วยนะครับ อันที่หนึ่ง โอเค อันที่สอง ชึบ อันสุดท้าย ใช่ปะ ชึบ อันสุดท้ายใช่ไหม โอเค ใช่ด้วย โอเค ก้านกล้วยจะนำทางไปนะครับ ฮัลโหล เว้อ โห ตาก้านกล้วย เฮ้ย ชาบาแก้วกับก้านกล้วยนี่ ผมต้องรีบๆไปนะครับ เฮ้ย ไปเดทเหรอ ไปเดท ชึบ ชึบ อ้าว หายไปแล้ว หายแบบคล่องแคล่วว่องไว เออ ไม่ได้ผล ชึบ ชะชะชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบ กระโดดชึบ ชึบ ชึบ วุกกับตายชึบชึบ ชึบ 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 ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ อุ้ย โอเคเราต้องไขปริศนานะครับ ไขปริศนา อย่างแรกจะเป็นตีนของไวร้าย นี่ ตีนของไวร้าย อันต่อไปใช่ไหมครับ อันต่อไป ก็คือ ตีนของรองเท้าคนครับ อันนี้รองเท้าคน ตอนนี้แบตมันเท่าไหร่ โอเค แล้วก็กลายเป็นนกนกนะครับทำไมนก นกมัน มันเล็กแล้วทำไมมันใหญ่จัง อันต่อไปอันสุดท้ายก็คือก้านอะไรครับ ก้านกล้วย โอเคก้านกล้วย อันนี้ผู้นำมาคอยกำลังใจด้วยนะครับ แต่ โอเคผมเจอก้านกล้วยแล้วใช่ไหมครับ ผู้นำ แล้วก็เจอสาร <laughs>
ดูเหมือนว่าคนในหมู่บ้านกำลังจะล้อมจับก้านกล้วยมารักษา ถ้าทำแบบนั้นก้านกล้วยจะกลัวนะ เจ้ารีบมาช่วยเร็วเข้า
ถ้าหลายๆคนยังทำไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวผมจะช่วยสอนครับ อย่างแรกให้มองตรงด้านซ้ายมือ ตรงด้านด้านล่าง รอให้ก้านกล้วยมาตรงนี้นะครับ ชึบ แล้วเก็บลูกตรงนี้ แล้วก็หนี แล้วก็ให้ก้านกล้วยมา แล้วเราก็ต้องหนี ชึบ แล้วก็เออไม่ได้นะ เราต้องหนีก่อนนะ ชึบต้องรีบเก็บ เออไม่ได้ ไปสิไปสิ ชึบ เก็บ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 ชึบ รอกันกล้วยมาตรงนี้ กันกล้วย กันกล้วยมานี่กัน ชึบ โอเคนะครับทุกคน โอเคเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปประตูที่สองใช่ไหมก้านกล้วย โอเคไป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 ประตูที่สองเลย Let's go มาแล้วนะครับทุกคน ชึบ แล้วว่าพวกเราก็จะเจอกัน
ก็ตุ่มหน่อยเลยก็
แล้วพวกเราก็จะเจอการ
มัน กาวกาวกาว
พวกเราก็จะเจอก้านกล้วยพวกเราก็จะเจอก้านกล้วยตรงนี้นะครับ
กาวที่มีตุ่ม ที่มีตุ่มเลย
แล้วเราก็ให้ตรงมาตรงนี้ แล้วก็ดึงหางหยอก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  ตรงแล้วก็ตรงมา แล้วก็ถือไม้เบสบอลอยู่ตรงนู้นวงกลมมาให้แล้ว เราต้องต่อสู้กับตรงนู้นนะครับ มาเร็วก้านกล้วย ฉันมาช่วยแล้ว เออเครื่องค้าง ตีแน่ ตีแน่
อืมเออแรงแรงเลย
ตีแน่ ตีแน่ ตีแน่
แรง
ตีแน่ ตึ๊บอัดเข้าไป อัด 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 อัดสองเลย อัดสอง ชึบ อัดสอง โอเค ตายแล้ว ก้านกล้วยหายไปแล้ว ด่านนี้อาจจะยากขึ้นนะครับ แล้วก็พวกเราก็จะเจอก้านกล้วยตอนโต แล้วก็จะเจอก้านกล้วยตอนโตนะครับ ชึบ ให้เรามาตรงนี้ครับ ปู
อืม
เหมือนปูนิดหน่อย ชึบ แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ จำเป็นอาจจะค้างนิดหน่อย เพราะไม่รู้ว่าในเกมนี้มัน มันค้างหรือไม่ค้าง ไม่รู้ว่าทำไมผมไปไม่ได้ ชึบ นี่เห็นไหม ชึบ ผมต้องทรงตัวเห็นไหม ชึบ
อืม
ให้ตามผมมานะ ห้ามไปฝั่งนี้นะครับ ให้กระโดดมาตรงนี้ แล้วก็
อืม เออแรงแรงเลยตรงนั้นแหละเออเออ
เออ ชึบ อย่างไรเฟีย
เออ
โอ้โห ผมตาย
พี่ดูหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
ต้องเอามาอีกรอบหนึ่ง
เออ
ต้องเอามาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ชึบ ชึบ เฮ้ย ทำไมมัน มันยากจังเลยวะ ด่านเนี้ย เนี่ย เนี่ย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ได้ อันนี้คือด่านอะไรเนี่ย ชึบ ต้องระวังด้วยนะครับ เฮ้ย อุ้ย ขออนุญาต ขออนุญาต โอเค มาแล้วนะครับ
ว่า
ชึบ
พูดกันเยอะ
กระโดดมาตรงนี้แล้วก็นี่
ใครมันเลย
ได้มาแล้ว
อะไรนะปู่
แล้วพวกเราก็จะเจอก้านกล้วยตอนโตนะคะทุกคน
คันแล้ว
นี่ก้านกล้วยตอนโตของผม
ทำไมไม่ผมฆ่า
ตัวเท่มาก
บอกมันชอบเปิดประตู
นี่นะครับ ตัวเท่ ตัวเท่ เอ้า โอเค อย่างแรกให้เราดูตรงนี้ครับ ให้ตรงนี้กดชิดมาเลี้ยวมาฝั่งนี้ แล้วก็ ตี
อืม ได้ไหม
อันต่อไปจ้ำกระโดดนะครับ
เออ
อันสุดท้าย ก็คือ ใช้งวงหรือว่าใช้หาง เอ้ย ใช้งวงหรือว่าใช้งวงนั่นเอง เอ้ย ใช้ อะไรวะ เออจำไม่ได้ เออ น่าจะงวง แล้วเราก็จะ แล้วพวกเราก็ให้ก้านกล้วยพังประตู ชึบ อืม พังประตู แล้วว่า พวกเราก็จะเจอเสือ เดี๋ยวเราให้ไปตรงนู้นนะครับ ให้เราไปฝั่งนี้นะครับ หวัดดีเพื่อน ให้เราเลยตรงนี้ห้ามเดือด ถ้าเป็นหญ้านะช้ามาก ชึบ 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 อย่างแรกให้มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะเจอ เชลเชลเชล is great champion ชึบ แล้วเราก็จะ ปังนี่เลย แล้วเราก็จะจำกระโดดชึบ ตีแน่ จำกระโดดตีแน่ เออเออแรงมันเยอะใช่ไหมแรงมันฉันก็เยอะเหมือนกัน แรงเยอะเหมือนกันอ้าวคำรามคำราม ชึบกระโดดตี ก้านกล้วยต้องระวัง คือกลางจะกัดหางเหรอกัดหางเหรอกัดหางเหรอ หากัดหางน้องอะจำกระโดดอือจำกระโดด ประตูเปิดฝั่งนู้นนะครับ เอาแล้วนะครับด่านนี้มันน่าจะโหดมาก ด่านนี้โหด แล้วคนก็ฟันอะไรก็ไม่รู้ อ๋อฟันปลา โอเค ตรงนู้นอย่าไปนะครับตรงนี้
เราตามชาวบ้านที่จะเข้าวังไม่ทันแล้ว ไปทางลัดกันเถอะ
ทางลัด ตรงนี้ครับต้องระวังด้วยพวกเราต้องหยบชิกแซกชิกเฟีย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  นู่นเราพวกเราเจอกันกล้วยตรงนู้นแล้ว เอาเร็ว
สู้เขานะ เราคงเป็นแนวหน้าให้ได้
เราต้องวางใช่ไหม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำไง ให้ทุกคนกด กดอันที่ไปก่อนแล้วก็กดด้านหลังก่อนแล้วมันจะเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยผมทำให้ดู เนี่ยกดนะ สาม สอง หนึ่งไป นี่กดอย่างนี้เลยครับ นี่อย่างนี้เลยครับ โอเคผมชนะ และอันต่อไปก้านกล้วยผมต้องปก ปกป้องนะครับ ผมต้องปกป้อง ห้ามโดนเด็ดขาด ก้านกล้วยสุดเท่
ไม่ใช่
ก้านกล้วยสุดเท่ผม
ไม่ใช่อ้าปากดู อม
ผมต้องปกป้องแน่
มันไม่ได้ไอ
เออออกไป
ลองดูมันจะไม่ไอ
ออกไป
ดูนะดู
อือ ดัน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 
อมนี้เลย
เย้ เอ้ยออกไปโอเค ผมชนะแล้ว
อมไม่ได้เป่าดูนะ
โอเคผมชนะแล้วโอเคเจอก้านกล้วยด้วยนะครับแล้วให้ผมมาตรงนี้ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเจอต่อสู้กันอยู่ โอ้โอ้ โอ้โห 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 ระเบิด
เจ้าจะแพ้ไม่ได้นะ
มานะครับ ผมต้องต่อสู้กับเจ้านู้นนะครับ ก้านกล้วยเท่มาแล้วยังไงอ่ะแกชนะฉันไม่ได้หรอก มาเลยไอ้ก้านกล้วยก้านกล้วยสู้ๆชึบเฮ้ยอยากอือ ดันเหรอฮะดันดันมาดันกลับนะดันมาดันกลับฮึบเตะ ดัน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 ฮึบกระโดดจัมปีดัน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 ชึบชึบอือ เอ้ย ได้อะใช่ไหม จัมกระโดดอือ เออ อือไม่ได้ หลบได้หลบได้อือ ต้องหนีก่อนนะครับ ยายอือตายแล้ว ก้านกล้วยเท่ๆผม โอเคหนังเรื่องนี้น่าจะจบไปแล้วค่ะ หนังก้านกล้วยจบไปแล้ว โอ้โหเท่มากเฮ้ยเดี๋ยวไม่จบอ่ะ อ๋อ ต้องเข้าด่านประ ตูที่สาม ตื่นเต้นมากให้เข้าประตูด่านที่สาม โอ้สักนิสาเร เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอเค เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว เออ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  ไอ้ด่านต่อสู้นี่โคตรโหดมากเลยผมชอบมากอันเนี้ยก้านกล้วยสิบสิบเต็มพันเลย โอ้ my god เออ โอเค อันนี้เราไปลงหนังกันกล้วย <coughs> นี่ภาคสองอ๋อ เราต้องถามคนนี้ งก
ว่าผมจะพูดนะ
ชิป
กินข้าว
งั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับ
อืม
งั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาเลยแล้วผมจะบอกให้นะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย